สวัสดีครับแดนแซ่บอยู่มากินข้าวกัน วันนี้เราไม่ได้ไปเอาข้าวจากครัว เพราะว่าครัว มีกิจนิมนต์ ไม่มีกับข้าวนะครับ ข้าพเจ้าก็เลยไม่ได้กินข้าวเวนครับมาทำกินเองเลยครับ ซื้อไข่มา2หน่วยเบอร์2หน่วยละ5 บาทนะ กินเลยนะครับ ข้าวกลางวันและข้าวเย็น ไปพร้อมกัน นี่ ข้าวคนพริกผงแสนแซ่บ สุด ตรงนี้ สับไปเลย ส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรมาก มีพริกผงและอูมามิ มะเขือปลอดสารพิษ อร่อยมาก นี่ไข่ต้ม ไข่หมดละไม่ได้ไปซื้อ อร่อยอะครับนี่ก่อน นี่ สวรรค์บ้านนาเลย ทำปากก่อน ไม่ค่อยเค็ม ไป แซ่บกันต่อเลย กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ ไม่ได้ประหยัดนะครับ แค่มันมีเงินซื้อกินได้เท่านี้ ต้องเข้าใจผมอ่ะ ช่องแดนแซ่บอยู่จึงมีอาหารพื้นๆ ไม่หารู้หาหลา เพราะหาได้เท่านี้ แต่ก็แซ่บนะครับเนาะ แซ่บครับแซ่บ มาแซ่บนำกัน ทุกคนมีคำนิยามการกิน จุดประสงค์ แตกต่างกันไป กินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกิน นี่ก็แล้วแต่จุดมุ่งหมายของผู้กิน ที่จะมุ่งไปทางไหน สุด ช่วยกดไลค์กดแชร์กล้องช่องแดนแซบอยู่ช่อง YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะนะครับ ตอนนี้ประมาณ600 ขออีก 300 กว่าๆนะครับ จะได้ 1,000 คน แล้วก็ 1,000 ซับนะครับ 1,000 คนติดตามนะครับ แล้วก็ช่วยเข้าไปติดตามในช่องแดนแซบอยู่ช่องเททอกนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ตอนนี้คนติดตามแค่ 300 กว่านะครับ กดเยอะๆนะครับ จะได้มีช่องทางเติบโตครับ บาย ชีวิตของคน